บ้านเราเป็นยังไงบ้านเราเป็นบ้านพิเศษใช่ไหม
จ้า อันนี้สองคนเหรอคะ
เฮ้ยทำไมน้องหน้าตาดีจังอ่ะน้องมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะผัวไม่ให้มี
ไม่มีเหรอ มีผัวแล้วเหรอ อย่างนั้นราคาไม่ลดให้นะราคาแบบเหมือนเดิม
<laughs> อืม
โอ้โหกินวันนี้อิ่มไปชาติหน้า
แม่กินแล้วก็แม่พูดอย่างนี้แน่นอนยูนไปขายผัดไทยที่หน้าเทศบาลเลยแน่นอน
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมกำลังจะทำเสร็จแล้ว
ทำอะไรครับ
ทำผัดไทยทะเลครับ
อ้าวได้กินเลยเหรอ
ใช่จ้ะเขาเตรียมของเรียบร้อยแล้วตอนเธอนอนอ้าปากอ่ะเขาก็รีบมาแบบเตรียมของไง
อืม อืม
เมนูนี้อ่ะแบบ เอฟ ซี เขียนคอมเมนต์ให้ผมนะครับทุกคนจริง
เขาไม่เคยกินผัดไทยทะเลเลย
จริงเหรอ
จ้ะ
จริงๆอ่ะผัดไทยเนี่ยแบบอาหารที่ธรรมดามากใช่ไหมครับทุกคน basic อ่ะคนที่แบบไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ว่ารู้จักผัดไทยกับต้มยำกุ้งนะเพราะว่าอาหารนี้แบบดังจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ผัดไทยปกติอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ใส่ทะเลอ่ะอร่อยแค่ไหน
จ้ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างครับพี่ยูน
ไม่มีของเธอหรอก
อืมอุ่นตัวเหม็นมาก
แค่ผ่านไปนะ <laughs> ได้กินอ่ะเขาคิดว่าเธอแบบแบบตดเลยอ่ะ
แม่ อุ่นตัวเหม็นมากแม่บอกให้ยูนอาบน้ำให้
แม่อุ่นตัวเหม็นเท่าแบบส้มตดอ่ะ
<laughs>
ถ้าวันนี้แม่ไม่กินเสียดายนะมูซื้อทะเลมาเต็มเลยนะครับทุกคนมีกุ้งปลาหมึกหอย
อืม
แต่จริงๆอ่ะผัดไทยทะเลอ่ะใส่กุ้งกุ้งเยอะๆนะแต่ว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้านเราเป็นบ้านพิเศษใช่ไหม
จ้า
ก็เลย ดูดิ
อันนี้สองคนเหรอคะ
คิดว่าสามคนแต่ว่าแม่ไม่กินก็ต้องต้องสองคนกินหมดแหละจริงๆผัดไทยเนี่ยรายการเกาหลีใช่ไหมครับทำบ่อยนะครับทำหรือว่าหาร้านที่แบบผัดไทยอร่อยบ่อยมาก
อืม เพราะว่าคนเกาหลีชอบกินนะคะ
ชอบชอบ
อืม
ว่า อืม
ทำไมต้องวะวะด้วยอะ
คุณส้มคุณส้ม
อืมอืมอืม
เอาดีๆ
ไม่รู้ว่ารวมกับเส้นจะเป็นยังไงอะ
เธอคิดว่าขัดเข้มหรือว่าขัดหวานอะไรของเธออ่ะ
อร่อยดีค่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็ถ้าแบบมีอะไรขัดขัดอ่ะเติมกินเองนะเติมเองนะ
จ้า
อืมนี่ใส่เสื้อโอ้โหใส่เสื้อของเขา แล้วก็ทุกคนวันนี้ตบมือหน่อยนะครับส้มไม่ใส่เสื้อสีดำนี้ข้างหน้าแล้ว
เอาลืมค่ะ
<laughs>
อ้าวได้ใช้เพื่อนเธอแล้วเหรอ
มาแล้วไม่ได้ใช้นานมานานแล้วใช่ไหมครับทุกคน
จ้า
แต่วันนี้แหละวันนี้ต้องใช้
ล้างให้สะอาดนะคะ
เพราะว่า
ก็แค่ล้างให้สะอาดแค่นั้นเองนานแล้วไงพันปี อืมอืมอื อืมอืมอืม
ดูนะวันนี้ทำอร่อยอร่อยให้นะ
พูดอย่างนี้ทุกวันน่ะ
จริงๆอ่ะอาหารที่กระใช้กระทะสุดที่รักมีอะไรไม่อร่อยบ้างถามจริงวันนั้นน่ะย่างหมูในหินนะอร่อยไหม
อันนั้นมันอยู่บนหินเนี่ยค่ะ
ก็ใช้อันนี้เหมือนกันไงอันนี้เราก็อยู่บนหินไง
อืม
แล้วก็ผัดซีอิ๊ววันนั้นน่ะอร่อยไหม
ลืมไปแล้วค่ะนานแล้ว จริงๆเธอปลดผมแล้วหล่อนะ
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ เขาไม่ตั้งใจเปิดนะร้อน
เขาอยากให้เธอไว้ผมยาวๆแล้วก็รัดอ่ะเออดูหล่อ สนใจทำอาหารเถอะ
ผัดผมแดงก่อนนะ
จ้า
อันนี้ของพ่อนะ
อ้าวต้องทำทีละถาดเหรอคะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ปะเขากลัวเขากลัวว่าทำแล้วก็มันไม่อร่อยไง
อ๋อ เฮ้ยทุกคนยูนทิ้งของลงถังขยะโอ้ย
เรื่องปกติ
ปกติอะไรปกติเธอทิ้งกับพื้น อันนี้กุ้งทำเองหรือว่าอะไรคะ
ซื้อมาจาก
ทำอยู่แล้วเหรอคะ
อ่า
ไม่น่าล่ะดูดีเชียว พ่อค้าขอกุ้งอีกถูกสามตัวเอง
เธอเธอเน้นกุ้งเหรอ
จ้า
เธอเธอสั่งได้เลยเหมือนตามสั่งเลย
หกตัวจ้า
อกเลยเหรอ
หอยกับปลาหมึกไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
เนาะอย่างนั้นราคาพิเศษนะน้อง
จ้า
เฮ้ยทำไมน้องหน้าตาดีจังอ่ะน้องมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะผัวไม่ให้มี
ไม่มีเหรอ อะไรนะ
ผัวไม่ให้มี
มีผัวแล้วเหรอ อย่างนั้นราคาแบบเออแบบไม่ไม่ลดให้นะราคาแบบเหมือนเดิม
<laughs>
เธอไม่ฉลาดเลยอ่ะ
ฮะ
ถ้ามีคนทำแบบนี้ใช่ไหม
อ้าวถ้ามีคนถามเธออะอ้าวน้องน้องชายเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนเกาหลีครับ
อ้าวแล้วมาอยู่ไทยมาอยู่กับใครเนี่ย
ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ
อ้าวไม่มีแฟนเลย
โอ้ไม่มีครับ
อ๋อเออไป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 ร้านอื่นพี่ขายหมดแล้วไม่มีอะไรหรอก
ถามทำไม <laughs> ถามทำไม
<laughs> ถามเฉย
น่ากินไหม
ๆจ้า
น่ากินนะชอบปลาหมึกกับหอยอันนี้พอเหรอ
พอแล้วจ้ะไม่อยากกินเยอะจ้ะช่วงนี้กินผักค่ะ
อยากกินผักใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหม
กินผักอบกรอบค่ะ
ทำให้ทำให้
กลัวมากเลย
ผักอบกรอบอะจริงๆที่เกาหลีก็ก็มีนะกับทุกคนมีมานานแล้วเรียกว่าชิปเอออันนี้ผมก็อธิบายตอนผมทำดีกว่า
เธอจะทำเหรอ ไม
เธอ่บอกว่าอยากกินไงเธอบอกว่าอ่ยากกินไง
ไม ซื้อกินดีกว่า
ไม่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 เขาพูดแล้ว
เธอจะเหนื่อยไปนะ
ไม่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 เขาทำให้ทำให้
เธอแม่บอกว่าเอาด้วยแต่ว่าเอาถ้วยเล็กๆเหมือนถ้วยโยเกิร์ต
จริงเหรอ เอาจริงเหรอ
แม่ลดน้ำหนัก
เอาจริงเหรอ
งั้นเธอต้องทำผัดไทย diet ให้แม่แล้ว
แล้วก็ น้ำน้ำราดไง
อืม
แล้วก็วันนี้ผมไม่ปรุงอะไรนู่นนี่นั่นนะครับทุกคนเพราะว่าแม่กับส้มกับผมอ่ะแบบกินไม่เท่ากันส้มชอบกินแบบหวานแล้วก็แม่ชอบกินเค็มๆแล้วแต่ปรุงรสนะ
จ้า
โอ้ my god ทุกคน
อะไร
ผมลืมแล้ว
ลืมอะไร
เต้าหู้กับกุ้งแห้งแต่ไม่เป็นไรอันนี้ของเธอ
อ้าวแล้วไม่ใส่ผักเหรอจ๊ะ
ใส่จ้าเอ้ยลืมลืมลืม
เอาจริง
ลืมลืม
ทำไมลืมเยอะจัง
ลืมไข่ด้วย
<laughs> เธอ
เออเออต้องทำอย่างนี้ผัดไทยถ้าเขาขอโทษทีนะอาจจะของเธอไปไม่อร่อยก็ได้นะ เขาว่าแล้วทำไมทำไมผัดไทยแบบแบบจืด
จืดจืด โอ้
ๆใช่ไหม
จ้า
เธอวันนี้เธอไม่ต้องรอเขานะเธอกินเธอกินไปคุยไปนะ
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยไม่ต้องรอเขา
<laughs> สงสารเขาเหรอ
สงสาร
ดูดิเธอทำเยอะเกินไปค่ะ
วันนี้แบบทะเลเยอะนะครับทุกคนก็เลยแบบอร่อยแน่นอนว้าว น่ากินไหมครับน่ากินนะเดี๋ยวเขาเขารีบทำของแม่ก่อนนะตอนผมมาที่ไทยตอนเล็กๆใช่ไหมครับผมก็กินผัดไทยอยู่ตรงแบบ
ข้างถนน
ข้างถนนใช่ไหมครับแบบไฟอย่างอย่างเงี้ยไฟแรงๆใช่ไหมครับแล้วก็พ่อเขาแบบ ผัดไทยแบบ
เขย่า
แล้วก็ทำให้โอ้โหจริงๆรู้แล้วนะครับคนเกาหลีรู้ว่าผัดไทยอร่อยแต่ว่าที่เกาหลีไม่มีนะครับไม่มีที่แบบ อยู่ตรงถนนน่ะทางถนนเธอ
มันหล่นค่ะ
แม่ใส่เต้าหู้เยอะดีกว่า อืมอร่อยเนาะ
จ้า
ว้าอร่อยมากทุกคนนี่แหละผัดไทยเนี่ยของส้มอ่ะผมก็ยังยังทำผิดผิดถูกถูกนะครับทุกคนแต่ว่ายังอร่อยอยู่นะเพราะว่าเธอปรุงเก่งหรือเปล่า
เขาต้องปรุงเก่งอยู่แล้วเพราะเขากินกับข้าวของเธอบ่อย
น่ากินอะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
มีทงมีถั่วโอ้โหกินวันนี้อิ่มไปชาติหน้า
แม่กินแล้วก็แม่พูดอย่างนี้แน่นอนยูนไปขายผัดไทยที่หน้าเทศบาลเลยแน่นอน
<laughs>
ไปละ กินชาตินี้อิ่มชาติหน้า
เอ้า ผมก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกเยอะๆนะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอาหารทะเลเหลือ
อันนี้ยูนกินคนเดียวนะ ซึ่งเยอะมากเลยนะ โอ้โหโอ้โหใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ไม่จบไม่จบโอ้โหโอ้โหใส่ เอาตัวเองไม่ใส่ไข่เหรอ
ลืมแล้วไง
โอ้โหใส่ไข่สองใบด้วย
ของพิเศษไง
อืมกินให้จุกท้องไปเลย
เป็นยังไงบ้างครับของผมอ่ะ
จานใหญ่มาก
ว้าว เยอะนะตอนแรกผมคิดว่าใส่หอยเยอะเกินไปรู้สึกเหมือนหอยทอดอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผัดไทยอ่ะใส่หอยอร่อย
อืม
เขากินกับปลาหมึกดี
เขากินไอ้เครื่องหมดแล้วค่ะเครื่องเยอะมากค่ะไม่มีเครื่องอะไรเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นเส้นเหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกไม่ต้องใส่เส้นเยอะ
ผมคิดว่าความอร่อยคือหอมแดงเจียวนะครับทุกคนน้ำมันใส่หอมแดงเจียวก็รู้สึกทำให้แบบหอมทุกอย่างอ่ะ
มีเมนูไหนไหมที่เธอจำได้เลยวิธีทำอะไรเงี้ย เอาจริงๆเหรอ
น้ำพริกอย่างเดียว น้ำพริกกับส้มตำทำอาหารเกือบทุกวันใช่ไหมครับก็เลยแบบ
ปนกันหมด
เอออาหารใหม่มาปุ๊บอาหารเก่าก็ไปแล้ว
เรียกว่าเก่งแล้วค่ะพื้นฐานนะเริ่มปรุงรสเป็นแล้วเริ่มเตรียมวัตถุดิบไปแล้วรู้ว่าต้องทอดผัดใส่อะไรก่อนนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ
เขาคิดว่ามีครอบครัวสักสักอีกหนึ่งสองคนก็ดีนะจริงๆเป็นไม่ต่างกันมากอ่ะปกติเราทำอาหารเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับก็กินด้วยกัน
กว่าลูกจะกินได้ก็หลายขวบอยู่นะ
ตั้งแต่อายุสองขวบกินข้าวได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนหนึ่งปีทั้งหมดสิบสองจานใช่ไหมหกจานให้สองที่แม่เกาหลีนะแล้วก็เราไปอยู่สบายก่อน
อืม
ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปไปไปรับลูกนะ
นิสัยไม่ดีส่งให้แม่ได้แต่เธอต้องให้เงินแม่ด้วยนะ
แม่ หนูเอง โอเคนะครับทุกคนวันนี้ นานๆทีกินผัดไทยอร่อยมากนะครับวันนี้อร่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหนึ่งกินนานๆทีสองใส่แบบอาหารทะเลเยอะ
ค่ะ เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะเน้นเครื่องก็เลยอร่อยเราต้องทำกินต้มยำกุ้งอะไรแบบอาหารไทยที่ basic basic บ้างนะบางทีอาหาร basic อะคืออร่อยกว่าอาหารแบบยากๆนะครับใช่ไหมครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้เราทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆด้วยนะครับเหมือนอาหารในวันนี้นะเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า
อืม ดูหมาบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างหมาที่บ้านนอกเล่นมะพร้าวนะเอามะพร้าวมาเล่นใช่ไหมกะลา